ค่ะเดี๋ยวรอความพร้อมนะคะอีกแป๊บหนึ่ง อย่าลืมนะคะลูกค้าใช้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่านำรถจักรยานยนต์ของคุณมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้ฟรี50 คันแรก พี่น้องที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือยังคะใช้ยามาฮ่าอยู่ไหมคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีเลยค่ะ
ปล่อยรถก่อนนะครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีเลย
ปล่อยไปก่อนเลยปล่อยไปก่อนเลย ปล่อยไปก่อนนะครับเดี๋ยวเขายังไม่ปล่อย เดี๋ยวนะครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสตาร์ทรถเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ บังเลยครับบังรถเลย
อย่าลืมนะคะที่คันที่1ออกก่อนนะ ที่คันที่1 2 3 4 5 6ตามกันไปเลยนะคะ คันไหนที่มีปัญหายกมือขึ้นเลยนะคะเจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปตรวจสอบเรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยนะคะเพลงมาค่ะ
115วันฉีดขั้นเทพ
5 4 3 2 1 Let's go ไปเลยค่ะ คันที่1คันที่2นะคะขี่ตามกันไป และคันที่6ค่ะ ขอขอบคุณคุณปณีวันอุรันผู้จัดการพรประเสริฐสาขาสุวรรณภูมิ1และคุณกาญจนาพัฒโทผู้จัดการพรประเสริฐสาขาสุวรรณภูมิ2ขอบคุณค่ะ และท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาฝึกขับขี่ประหยัดน้ำมันเรียนเชิญได้เลยนะคะมาลงทะเบียนด้านนี้เลยตอนนี้เราเปิดโอกาสให้คุณได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการฝึกขับขี่ประหยัดน้ำมันรวมถึงเรียนรู้เทคนิคในการขับขี่ประหยัดน้ำมันในการที่จะลดค่าใช้จ่ายการเติมน้ำมันและคุณสามารถนำเทคนิคต่างๆนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
เอาโบชัวมาให้ดูหน่อยครับสปาร์คสตาร์ทมือ
และสามารถบอกต่อ นะคะแนะนำให้